อ๋อสวัสดีครับพบกัน EP 3 คลิปที่ 3 ก็ วางสลิงกันแล้ว แล้วก็วางไม้กัน เป็นระนาดปูพื้นทางให้รถเกี่ยวขึ้นแล้วครับ หวังว่าคงจะขึ้น ง่ายเด้อ บานสรอยเฮ้ย <laughs> บานสรอยเฮ้ยก็เลิกหมดเฮ้ยสิเนี่ย ได้เส้นแล้วก็ให้ขึ้นให้ ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็เอาสลิงยึดกับเจ้า140ตั้งลำอยู่นู่นแหละครับเดิมทีนี่มากึ่งกลางต้นไม้เลยครับผมวิ่งนิดเดียวในคลิปที่แล้วเนี่ยจมเลย โอ้โหดีนะ พุ่งขึ้นทันนะครับ ถ้าขึ้นไม่ไหวนี่แมคโครมีสิทธิ์จมได้เลยครับเมื่อกี้ คลิป EP 2 ก็เอาไม้ ช่วยวินนะครับวินประคองล้อแท็กให้มัน เชิดหน้าขึ้นนะครับ ถ้าไม่ประคองล้อแท็กให้เชิดหน้าขึ้นนี่เดี๋ยว รถมันจะดึงไม่ได้นะครับ มันจะต้านนะครับมันจะต้าน พอขึ้นเสร็จระยะหนึ่งแล้วก็เราก็ตัดเอาฟางเอา ตัว กระสอบออกครับผมแล้วก็ได้ ดึงขึ้นง่ายๆหน่อยนะครับ โอ้ทีมงานนี่สุดยอดเลยครับผม
เอ้าไลฟ์สดนั่น
<laughs> เอามายูคาไปแล้ว นี่ครับช่วยกันหน่อย เอาแมคโครออกตัวแล้วครับ ตั้งลำแล้ว ตอนนี้ ยึดโซ่แล้วครับ ยึดโซ่แล้วยึดสลิง โอ้ยเสียวโซ่ขาดเด้ โซ่เล็กเลย
มือกรอมังได้เราไว้ไร
อ๋อเอาดึงสลิงเลยครับ
ดูข้างล่างด้วย เอาไม้ใส่ข้างหน้ารถก่อนเอาไม้ใส่ก่อน
ตรงที่ตีนเวียน
เดี๋ยวเขียวหน่อยยมได้ ผมนะปีตาน ผมนะปีตาน
โทรไปนั่งตานแต่
ไม่เทิมมาข้างในอีก
มาข้างหน้าให้มันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยใส่ไม้
หนูหน่อยรอตรอยดันเลยดันเลย ดัน
อ่ะเดี๋ยวให้คนให้สัญญาณทางโน้นนะครับ เดี๋ยวมาชมวินาทีสำคัญเลยครับผมเชิญเลย
งานเข้า
เอายังไงก็ให้ขึ้นนะจะได้เส้นสวงไป ตายายเอ้ยขึ้นเลย เอา เฮ้ย ไป ไปไปโอ้ เลยเลย โอ้ เดี๋ยว พอ เดี๋ยวไม้ขัดตัดไม้ก่อน โอ้ดิน เดี๋ยวไม้ที่เราวินขึ้นนะครับมันขัด ตัดฝั่งโน้นด้วย ฮะ มันขาดยังฝั่งนี้ขาดยัง เอาต้องตัดให้ได้ก่อนต้องตัดก่อน โอ้แรงมากครับ โกเบโก้ SK 140แม่ โอ้ยแมงดาดิแมงดา
ยาวไว้ตัวไว้ไป
ครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอท็อปใหญ่ครับท็อปงาม
เจวีระก็มาครับผม มาลุ้นด้วยกัน
ครับรู้สึก ก็เห็นใจเจ้าของรถเลยนะ
ครับ
เห็นแบบนี้แล้วเศร้าแล้ว
แมคโครเกือบจมมาตรงนั้นอ่ะ
นั่นเลยผมมาไม่ทันเลยตอนแมคโครจะจมอ่ะเสียดาย
เดินสองรอบเองพี่น่วมเลยอ่ะ
ผมไม่มีคนขับไงแกให้ผม
เหรอ
มาช่วย
อ๋อปกติติดต่อทางพี่ใช่ไหม
เลยโทรหาพี่เก่ง
เออ
ของแกตัวเดินจะ แรงหน่อยไง
เออ
ของเราตัวเดินไม่ค่อยแรงไง
โอ้ ไม่ค่อยแรงเนาะ ดีครับ
แล้วคันมันใหญ่ด้วยของแกพอดีเลย
โอ้โห พอดีเลยครับผมแรง
140อีกพอดีเลยเข้ามา
ตอนแรกนึกว่าจะดึงไม่ขึ้นนะโอ้โห
โอ้เสียเก่งครับเกือบแล้วครับ
เกือบ ไม้วินขัดช่วงล่างครับผม พากันตื่นเต้นเลยลืมไปดูลืมไม้ที่วินนี่แหละ <laughs> เครื่องโหลดเลย
ถึงว่าสายพานร้องเลย
เออ ไม่ไปแล้วนี่ถ้า ไม่ถอยหลังก่อน
ถอยมาหน่อยเดียวไป
เอาตัวเดินถอยหลังก่อน
นั่นแหละนิดเดียว
ไม่มาดอกมันขัดเดี๋ยวมันจะไป
นี่ต้องไปบอกพี่เก่งด้วยเดี๋ยวพี่เก่งดึงนะเนี่ยเดี๋ยวแกดึงนะ
ขอแมคโครด้วยหยุดก่อนเดี๋ยวถอยหน่อยน่าจะขึ้นแล้วแหละ ปูแต่ไม้เนาะพี่เนาะ ปูแต่ไม้
ไม้ไปเรื่อยๆ
เออ
เนี่ยไม้แบบนี้อันตรายนะหักไปคาอยู่เลยนะ
อืม ใช่ใช่
ถ้าอยู่คาไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม้สดอ่ะ มันเหนียว โอ้นี่ ไม่ใส่อันนี้ล่ะ
อยู่เชิงกรานเลยมาดะไม่ต้องใส่เงี้ยต้องใส่ฟางหรอก
เออ
พอเอาเดี๋ยว ถอยก่อน
คลังติ๊กเลยมา
เอ๊ะ ลองงัดดูสิ
เอาลองเคาะดูลองเคาะดู
เอาไม้
มันต้องตัดตรงนั้นก่อนตัดไม่ได้ตัดไม่ขาด ตัดเลยตัดเลยตัดไม่ขาดนะ เคียวมีไหมเคียว
โอ้ เรือฝั่งนู้นครับผม
หน่อย
เอา ไกลแล้วครับไกลแล้ว นี่รถเกี่ยว บุญประกอบการช่างครับผม
ออกอะไร
อยู่แถวสวนนกบุรีรัมย์นี่เองครับผม
ดัดมาเลยเจอ
เอายูคาปูไหมลุง ปูเป็นระนาดมันอ่ะ
ไหนเอามาเอาไม้มาอีกไม้หนึ่ง สั้นเอาไม้มาอีกหนึ่งอีก
เอาลองดึงก่อนไหม ให้แต่มันขึ้นก่อนแล้วค่อยดู
ดูไม้นะ หน้ามือเชิงกล่าว
เราจะลองดึงดูครับ เดี๋ยว เอาขึ้นไปก่อน เอาตีไม้อ่อน เอาถอยก่อนถอยฝั่งนี้ เอาดึงมาดึงออกได้ไหม ไป เอากดไว้ เอาขากดไว้ไป ไปพอ แม่เจ๋วเลยครับผม
เสียเก่งจัดไปอีกแล้วหนึ่งแต้ม
เอาเกี่ยววิ่งไปเลย
เอาจรดเลยปึ้งรถกินเอา ปึ้งแมคโครเอา
เดี๋ยวรู้มาเซ่
มันจับอะไรฟิว
อยู่มาเซ่ที่รู้อยู่ เอา เกี่ยวไปเลยครับ โอ้ พี่น้อง แม่แจ๋วเลยครับ ไปเรียบร้อยครับผม ขึ้นแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว เอาที่เหลือคือแมคโครครับ ไปแล้วครับ ไม่มองหลังเลย เดี๋ยวมาดูพระเอกของงานเลยครับผม พระเอกของงานก็เกือบไปแล้วครับผมหลุมนี้ โอ้โห
มาลุ้นกับเสียเก่งครับ
ดิน ทีมงานเงินล้านครับผม บริการ ทุกระดับประทับใจครับ เสียเก่งนี่ มีรถขุดอยู่หลายคันนะ มีดูซาน200แล้วก็ SK 140 คันหนึ่ง เห็นอยู่2 คันนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ารุ่นไหนที่แกมีนะ เอาทีนี้ก็เหลือแต่แมคโครแล้วแหละ จะพุ่งไปยังไงครับผมเพราะว่าสภาพดินนี้แล้วเนี่ย น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
จะบารอยปุ๊บ จะบารอยปูนไหลในเมืองเนาะ
ลุ้นแมคโครลุ้นแมคโครสุดท้ายแล้วครับผม เฮ้ อ๋อ เอาลุงว่าไงเกี่ยวต่อไหม
โอ้ไปเกี่ยวนู่นเลยครับเลิกเกี่ยวเลยทางนี้ไม่ไหวแล้ว
ไปที่ไหนต่อ
ไปกลอยจมนู่นไปเกี่ยวแถวบ้านก่อน
ที่ไหนอ่ะ
แถวนู่นเลยแถวไอ้อะไร แถวไอ้
บ้านไผ่
บ้านไผ่บ้านไผ่
บ้านไผ่
บ้านไผ่ด้วย
บ้านไผ่ไหนอ๋อก้านเหลืองเหรอ
บ้านไผ่ก้านเหลืองอ่ะ
ไผ่ก้านเหลืองต่อ
ครับผม โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวตัวจมอีกเองให้มันแห้งก่อนเนาะ
แห้งก่อน
อย่างนี้มันอันตรายดิ
ก็ดูดินดิเนี่ย
ด้วย
ที่ทำมาจมข้างคันนาเลยเนี่ย
เอาเสียนุ้ยลงมา
ฮะได้จมอีก ดูดิน
โคพี่เก่งดึง
ใช่อนุโยอนุจองได้หัวเจียนี่จองถึงลึก
ครับ
ให้เสียนุ้ยลงมาพี่เก่ง
พี่นุ้ยลงลุมนั่นดูสิ
โอ้
กล้าไหม กล้าไหม
มาถึงที่แล้วลงให้ดูหน่อย
จมไปครึ่งเท้าแล้วเนี่ยพี่นู่นน่ะ
นู้นไปโจ้โซ่เริ่มพอรูดของนี่ดูเจอทึกเราดู
ดูดิตรงนี้ก็ดูนะ
หน่อย
เดี๋ยวมีช็อตเด็ดมีช็อตเด็ด EP 2 EP 2ช็อตเด็ดเลยเนี่ยคันเนี้ย <laughs> เกือบได้ดูเจ้าดูซานมาแล้วทีนี้
เวียนดินดิ
แสดงว่าเขาไม่ได้ดิ้นเนาะ
ไม่ดิ้นเขา
เครื่องพัง
ที่เด้งนู้
ถ้าลงไปเยอะก็
ก็เวลาใช้ก็โดนเลยถ้าเราเอา
จมแล้วไม่ดิ้นเลย
รถของใครนะ
ของใครอ่ะพี่
ของผมนี่แหละ
เครื่องพังอ่ะ
อ๋อของไอ้ จากท่าตูมอ่ะ วรพจน์
บารถมุนอ่ะ
วรพจน์
ครับ
ที่ดูอ่ะ
พังเลย ไปเดี๋ยวมาดูครับผม
รถมาอะไรจะคนกลองไอ้บอ
อ๋อบาน
คนกลอง
ไปเลยครับผม ดินนี่ยุบเลยครับ เอาเดี๋ยวมาลุ้นโกเบโก้ขึ้นฝั่งครับผม ไปแล้วครับ <laughs> โอ้โหดินเป็นคลื่นเลยครับ มืออาชีพมากครับ ทีมงานนี้ โอ้โห แหมชำนาญมากครับ ฝีมือฝีมือ ผ่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ